If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
Hello, good morning all students. สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ เด็กๆมาพบกับคุณครูแก้มค่ะในหน่วย ขยับกายสบายชีวีนั่นเองนะคะ เด็กๆในคลิปที่แล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้กับคุณครูแนนไปแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่อง การปฏิบัติตนในการออกกำลังกายและการพักผ่อนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะเด็กๆครูแก้มมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ เด็กๆนั่นคือคำว่า run แปลว่า วิ่ง เรามาสะกดพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ R U N อ่านว่า run แปลว่า วิ่ง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมเรียนรู้กับคุณครูแก้มหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ การปฏิบัติตนในการออกกำลังกายและการพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายกันก่อนเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะเด็กๆ การเลือกออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตนเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การเดิน หรือว่าเด็กๆ คนไหนว่ายน้ำเป็นนะคะ เราก็สามารถที่จะออกกำลังกายทางด้านนี้ได้นะคะ หรือว่าเด็กๆอาจจะเตะฟุตบอลนะเด็กๆผู้ชายอาจจะชอบเตะฟุตบอลใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูกันที่ข้อที่ 2 กันเลยค่ะ นั่นคือการแต่งกายให้เหมาะสมนะคะ กับการออกกำลังกายนั่นเองค่ะอาจจะเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกระทัดรัดนะคะ รองเท้าก็สำคัญนะคะ เด็กๆถ้าเด็กๆจะไปวิ่ง เด็กๆควรสวมใส่รองเท้าแบบไหนเอ่ย ระหว่าง รองเท้าผ้าใบกับรองเท้านักเรียน เด็กๆเลือกสิคะ รองเท้าผ้าใบใช่ไหมคะเด็กๆจะได้เหมาะสมกับการออกกำลังกายของเรานะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ การดื่มน้ำเวลาที่เด็กๆกระหายเนี่ยไม่ควรดื่มใน 1 ครั้งนะคะ เด็กๆควรที่จะจิบๆนะคะ พอที่จะให้กระหายนะคะ ไม่งั้นเด็กๆอาจจะจุกท้องได้นะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเรามาดูการปฏิบัติตนในการพักผ่อนดีกว่าค่ะ ในข้อที่ 1 ค่ะ การนอนหลับนะคะเด็กๆเป็นการนอนที่ดีที่สุดนะคะครูแก้มเคยบอกว่าเราควรนอน 10 ถึง 13 ชั่วโมงใช่ไหมคะเด็กๆถูกต้องเลยค่ะ ต่อมาค่ะข้อที่ 2 ค่ะ เด็กๆนะคะ ไม่ควรดูโทรทัศน์นะคะ หรือว่าโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานๆนะคะ หรือเวลาที่เราจะนำโทรศัพท์เข้าไปเล่นในห้องนอนโดยการปิดไฟเด็กๆก็ไม่ควรนะคะ หรือเวลาที่เราจ้องโทรศัพท์หรือว่า ทีวีนานๆเด็กๆก็ไม่ควรที่จะทำนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆข้อที่ 3 ค่ะ เด็กๆควรที่จะเข้านอนให้เป็นเวลานะคะ ทุกคืน ไม่ควรเกิน 3 ทุ่มนั่นเองค่ะ เด็กๆคนไหนนอนเกิน 3 ทุ่มบ้างคะ มีไหมเอ่ย เล่นโทรศัพท์จนดึกมีไหมคะ ครูแก้มว่ามีแน่เลยเด็กๆไม่ควรที่จะทำนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราตื่นเช้าๆเนี่ยเราจะไม่สดชื่นไม่แจ่มใสเลยนะคะ เด็กๆ และนี่นะคะก็คือการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายนะคะ และการพักผ่อนนั่นเองค่ะ ใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะเด็กๆครูแก้มมีใบงานมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ นั่นคือให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพนะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ยนี่คือภาพเด็กผู้ชายนะคะ ระบายสีแต่ยังไม่เสร็จนะคะ เด็กๆจะต้องมาพับตามรอยปะนะคะ ที่คุณครูได้ให้ไว้นะคะ นี่คือเด็กผู้ชายนะคะ ตอนเรายังไม่พับนะคะ จะยังไม่ได้ใส่แมสเด็กๆเห็นไหมคะ แต่เมื่อเราพับแล้วเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าเด็กคนนี้นะคะจะใส่แมสได้ทันทีเลย เด็กๆมาทำพร้อมกับคุณครูแก้มเลยค่ะ
มาทำพร้อมๆกับคุณครูแก้มเลยนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มระบายสีกันเลยค่ะ ส่วนตัวแมสนะคะครูแก้มจะใช้เป็นสีเหลืองค่ะ ระบายไปเลยค่ะเด็กๆ ระบายสีเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เรามาพับกันเลยค่ะ เพื่อให้เด็กผู้ชายนะคะ ได้ใส่แมสค่ะ และนี่นะคะเด็กๆก็คือเด็กผู้ชายที่ใส่แมสแล้วนั่นเองค่ะ สวยงามไหมคะ สวยใช่ไหมคะเด็กๆทำตามครูแก้มได้เลยนะคะ
จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายและการพักผ่อนนะคะ รวมไปถึงใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ด้วยนะคะ สนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆติดตามคุณครูแนนให้ดีๆนะคะ ว่าจะมาสอนในเรื่องใดนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ